ดวงโดยรวมในวัน ที่ 1 ตุลาคม 2568 คนที่เกิดวัน พฤหัสบดี การงาน ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เต็มที่ ก้าวหน้าชัดเจน เรื่องงานวันนี้ดวงของคุณโดดเด่นมาก โดยเฉพาะเรื่องการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า คุณจะได้รับความเมตตาและความเอ็นดูเป็นพิเศษไม่ว่าหัวหน้าของคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม พวกเขาจะหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆในธุรกิจหรืองานให้คุณอย่างชัดเจน จุดที่โดดเด่น คุณกำลังอยู่ในจังหวะที่ดวงงานมั่นคง และมีเกณฑ์ก้าวหน้าอย่างชัดเจนใครที่รอคอยการได้รับหน้าที่ใหม่หรืองานใหม่ที่ท้าทายก็มีโอกาสที่จะได้ตามที่หวังไว้ สิ่งที่ต้องโฟกัส เนื่องจากดาวกำลังจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดในวันพรุ่งนี้วันนี้อาจเป็นวันที่คุณต้องวางแผนงานระยะยาว หรือจัดการงานที่ค้างคาให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมรับความปังแบบเต็มที่ในวันถัดไปอย่ารีบร้อนจนเกินไป เพราะความสำเร็จมาแน่แต่ต้องใช้ความใจเย็น เคล็ดลับเสริมดวงงาน การทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือการสนับสนุนด้านวิชาความรู้ให้กับผู้อื่น จะช่วยเสริมดวงจากดาวพฤหัสบดีให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก การเงิน โชคลาภกำลังจะพุ่ง ได้ลาภผลจากอาชีพการงาน เรื่องการเงินวันนี้ถือว่ากำลังจะพุ่งทะยานค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวโชคลาภดวงแรกกำลังอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการเงิน และกำลังจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุด ตำแหน่งสูงสุด ในเรือนลาภะ โชคลาภ ในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่ต้องโฟกัส วันนี้คุณจะได้รับลาภผลจากอาชีพการงานค่อนข้างเด่นชัด อาจเป็นโบนัส คอมมิชชั่น หรือรายได้พิเศษที่มาจากความสามารถของคุณเองคุณมีโอกาสที่จะได้ลาภลอยแบบฟลุกๆด้วย แต่ต้องลุ้นเอาว่าแต้มบุญจะสูงแค่ไหน แหล่งโชคลาภ คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากสมาชิกในครอบครัวหรือคนชราซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่ในบ้าน หรือคนที่อายุมากกว่าคุณลองสังเกตเลขที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาดูนะ เคล็ดลับเสริมดวงเงิน ทำบุญให้คนชราหรือผู้สูงวัย จะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภและการเงินของคุณให้เปิดกว้างเตรียมตัวรับความเฮงครั้งใหญ่ได้เลย ความรัก ความสัมพันธ์เติบโต คู่รักดูแลเอาใจใส่ คนมีคู่ ความสัมพันธ์กับคนรักวันนี้จะค่อนข้างเติบโตไปในทิศทางที่ดีคนรักของคุณจะให้ความสำคัญและความใส่ใจกับคุณได้ดีเป็นพิเศษหากมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันมาก่อนหน้านี้วันนี้คือโอกาสดีที่คุณจะได้เปิดใจคุยกันและปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย สิ่งที่ต้องโฟกัส ความรักเรียบง่ายไม่หวือหวามาก แต่เป็นไปในลักษณะที่ต่างรู้ใจกันและกัน และพร้อมจะดูแลกันไปตลอด อาจมีพ่อแง่แม่งอนกันเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็เข้าใจกันเสมอ คนโสด เสน่ห์ของคุณกำลังเปล่งประกายค่ะ คุณมิดวงที่คนมาจีบเรื่อยๆ หรือมีคนเข้ามาชวนคุยอยู่เสมอ แต่คุณอาจจะเอาแน่เอานอนกับความรักไม่ได้มากนักอาจเป็นเพราะคุณกำลังพุ่งเป้าไปที่เรื่องงาน และการสร้างความมั่นคงในชีวิตทำให้ยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่จริงจัง เคล็ดลับเสริมดวงรักโสด ลองทำบุญและอธิษฐานขอพรให้เจอคนดีๆ ที่จะเข้ามาเป็นคู่ปัญญา จะทำให้รักครั้งต่อไปของคุณมั่นคง และเต็มไปด้วยความเข้าใจ สุขภาพ ปวดเมื่อยเรื้อรังและการพักผ่อน สุขภาพโดยรวมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่คุณอาจจะต้องระวังเรื่องอาการปวดหลังและออฟฟิศซินโดรมที่เริ่มถามหาเนื่องจากคุณใช้พลังงานในการทำงานอย่างหนัก อาจส่งผลกระทบถึงกรดไหลย้อนได้ถ้าเครียดหรือพักผ่อนน้อย สิ่งที่ต้องระวัง อาการเจ็บป่วยอาจจะมีมากกว่าที่คิด ดังนั้นอย่าละเลยการซื้อยาหรืออาหารเสริมมาดูแลตัวเองเพื่อแก้เคล็ดไปเลย เคล็ดลับเสริมดวงสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอและพยายามทำจิตใจให้สงบโดยการนั่งสมาธิเมื่อรู้สึกว่ามีความคิดว่าวุ่นหรือเครียดการให้ความช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลแก่ผู้สูงอายุจะช่วยเสริมดวงเรื่องสุขภาพของคุณให้ดีขึ้นได้ เลขมงคลประจำวันที่ 1 ตุลาคม 68 เลขที่มาพร้อมพลังงานจากดาวพฤหัสบดี 5 ซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเลขที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภและความสำเร็จในวันนี้ได้แก่ 5 1 9 เลข 5 คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งปัญญาโชคลาภและผู้ใหญ่ เลข 1 คือดาวอาทิตย์เสริมเรื่องอำนาจและความสำเร็จในการงานและเลข 9 เสริมเรื่องความก้าวหน้าและการเดินทางไกลลองนำเลขเหล่านี้ไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหรือใช้เป็นเลขติดตัวเพื่อเสริมดวงด้านการเงินและการงานได้เลย สรุปภาพรวม วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นวันสุดท้ายก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสุดปัง ชาววันพฤหัสบดีจึงได้สัมผัสถึงความสำเร็จและโอกาสใหม่ที่กำลังจะมาการงานได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เต็มที่การเงินมีโชคจากการงานและคนในครอบครัวเตรียมตัวให้พร้อมรับความมหาอุดที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ได้เลย สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร